จุลศักราชเข้าพันวัดสาแถมถ่าย207ต่อท้ายมาเซ็งลำเลิงเทิงสมเด็จเจ้ายังกระหม่อมเมืองหลวงแยงยานเหลียวโพดประมาณน้ำตั้งให้อุปราชท้าวกุทองขึ้นเป็นใหญ่ว่าพระประทุมราดวงสานางเมืองอุบลกรรมสมญาตั้งตราประจำกระแสสั่งเครื่องยศพร้อมให้เพียรตั้งต่อกันส่วนว่าอุปราชนั้นให้เท้าแก่นราชวงศ์แทนกูทองเลื่อนไป ตามชั้นเท้าโทนั้นโพธิสารบุตรราชของอุปราชเท้าสุตาเจ้ามอดมอนเข้าห่วมซ้อนแทนที่ราชวงศ์ ทรงการเมืองซอยกันปองตุ้มให้สุริยสุยผู้เป็นลานอุปราชสุดตาเท้าเพียงดามราชบุตรเคือก็พากันตั้งจงใจตรองราชคอยสืบสร้างเมืองบ้านอยู่เกษมแล้วพาคนสนุกอยู่เย็นใจ ภายในเมืองมีความสุขสู่คนบ่มีมัวพระก็มีอาจให้เต้าแก่ชราการจำศีลเพียรพรำเพ่งคำพระเจ้าศีลห้ามันในตนบ่ขาดอย่าประมาทแท้ สู้เจ้าคอยทำกฐินสร้างบังสกุลทานทอดเว้นแก่สังฆเจ้าบุญตั้งสูตรเขียน คราวนั้น พระสงฆ์เจ้ายินดีสมซื่นบ่ลืนดามอาจารย์เจ้าสั่งสอนศิษย์หากย้ำแยงยานบ่ตันตอบครูบาอุตสาห์ทำความเพียรสั่งสอนศิษย์ไว้ตั้งหากหลายเหลือดามเน้นเน้นน้อยหนุ่มโหมกันเฮียนสูตรธรรมคำพระเจ้าผู้เพิ่นมีความหูอยู่แก่หลายพรรษาเป็นหลักคำธรรมบาลท่านเจ้า น้อยกว่านั้นเป็นยาคูบาทันสาสำเร็จสืบมา บางนี้ คราวนั้น ศาสนา บ่เศร้า ครองอาญาบ่ต่ำ ฝูงไพร่น้อยยำยานบ่ลืมความ คันว่ามีโทษชายอุกฉกรรจ์เหลือขนาด ปลงอาจให้เถิงโทษตัดหัว หรือแต่พอจองจำบ่มีวันเว้น หมู่พระสังฆเจ้าลัดคำเจ้าทัน คึดสงสารไอ้หล่นน้อยเสียทิ่มหมู่กำลัง พากันเข้าขอแผ่ความสุข ให้พวกไทยคนคุก ออกมาบ่มีโทษ พระก็อวยให้สมควร พายโพด คนโทษนั้น หายเสียงกรรมเวร ยก ยก คนมอบไหลวางให้พระหัตถ์ตั้งเที่ยงมั่นแสวงหอมทางธรรม ศีลและทาน สังบ่ไหลวางเวร